ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นมีประวัติยาวนานนับร้อยปี โดยมีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการด้วยการลงนามในปฏิญญาทางไมตรีและการพาณิชย์เมื่อวันที่ 26 กันยายน พ.ศ. 2430 ซึ่งจนถึงวันนี้ก็ถือเป็นระยะเวลาที่ยาวนานถึง 128 ปีทีเดียว ในความสัมพันธ์ด้านการค้าปีที่ผ่านมาทั้งสองประเทศมีมูลค่าการค้าระหว่างกันรวม 57,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยแบ่งเป็นไทยส่งออกไปญี่ปุ่นมูลค่า 21,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และไทยนำเข้าจากญี่ปุ่นมูลค่า 35,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะเดียวกันญี่ปุ่นยังเป็นนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในไทยมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง โดยนักลงทุนญี่ปุ่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนจากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า BOI ในปี 2557 มากถึง 672 โครงการ หรือคิดเป็นเงินลงทุนกว่า 293,000 ล้านบาท และคิดเป็นสัดส่วนถึง 54% ของเม็ดเงินลงทุนโดยตรงจากต่างชาติ โดยการลงทุนส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มกิจการผลิตภัณฑ์โลหะ กิจการผลิตยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ เครื่องจักรอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้า ในแง่ความสัมพันธ์ระหว่างพระราชวงศ์ของญี่ปุ่นและไทยเองก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและยาวนานเช่นเดียวกัน นับจากปีพุทธศักราช 2506 และในการเดินทางเยือนญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีระหว่างวันที่ 8-10 กุมภาพันธ์นี้ ทางสำนักพระราชวังอิมพีเรียลของญี่ปุ่นเองจัดให้นายกรัฐมนตรีและภริยาเข้าเฝ้าเจ้าชายนารุฮิโตะมกุฎราชกุมารแห่งญี่ปุ่น ถือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสองที่พัฒนาการราบรื่นมาโดยตลอดและมีความใกล้ชิดในทุกระดับ Now 26 รายงาน
ในช่วงเช้าวันนี้นะคะ Morning News นั้นจะติดตามห้วงเวลาสำคัญนะคะของพัฒนาการความสัมพันธ์ระหว่างไทยและญี่ปุ่นนะคะที่มีมาอย่างยาวนาน 128 ปี ทั้งเรื่องของการค้าการลงทุน ญี่ปุ่นเป็นนักลงทุนทางตรงนะคะหรือว่าเป็นกลุ่มนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในไทยสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งและยังมีความสัมพันธ์เรื่องของการทูตและการเมืองระหว่างประเทศอีกด้วยนะคะนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางไปเยือนญี่ปุ่นตั้งแต่เมื่อวานนี้ในช่วง 9 โมงเช้าด้วยกองทัพอากาศนะคะเป็นเครื่องบินของกองทัพอากาศไปถึงที่ฮาเนดะก็มีการต้อนรับกันอย่างอบอุ่นนะคะวันนี้จะเริ่มต้นภารกิจสำคัญที่จะมีอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะคะนอกจากนี้ค่ะจะพบหารือกับผู้นำของญี่ปุ่นนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะนะคะหารือกันครั้งนี้วาระสำคัญที่น่าจับตานะคะก็คือความร่วมมือในด้านเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานโครงการรถไฟรางคู่โครงการการลงทุนและการค้าระหว่างไทยกับญี่ปุ่นที่จะร่วมมือกันในระยะต่อไปนะคะรวมไปถึงการร่วมลงทุนในโครงการเมกะโปรเจกต์อย่างโครงการทวายที่ญี่ปุ่นเองก็จะเข้ามามีส่วนร่วมในการลงทุนมาถือหุ้นแล้วก็จะผลักดันเมกะโปรเจกต์นี้ไปด้วยกันนะคะนอกเหนือจากการหารือข้อราชการหารือเรื่องของร่วมมือทางเศรษฐกิจแล้ววันนี้นายกไทยและนายก ของญี่ปุ่นนะคะชินโซอาเบะจะเป็นประธาน และก็จะเป็นสักขีพยานนะคะในการลงนามสัญญาสำคัญ หรือว่าหนังสือบันทึกความเข้าใจสำคัญ MOU 2 ฉบับค่ะ วันนี้ที่จะหารือกันนะคะก็เป็นการลงนาม MOU ที่เกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องของรถไฟรางคู่ และเรื่องของการลงทุนนะคะนี่คือ MOU 2 ฉบับค่ะที่ผู้นำทั้งสองประเทศนั้นจะร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนาม ฉบับแรกนะคะเป็นบันทึกแสดงเจตจำนงหรือว่า MOU หนังสือบันทึกข้อตกลงความเข้าใจความร่วมมือกันระบบรางไทยกับญี่ปุ่นนะคะในส่วนนี้คือ โครงการในการที่จะต่อยอดแล้วก็สร้างโครงการรถไฟนะคะโครงการรถไฟถือว่าเป็นเมกะโปรเจกต์ที่เป็นความหวังของประเทศไทยอย่างมากนะคะก่อนหน้านี้เราเปิดการเจรจากับทางการจีนไปแล้ววันนี้จะลงนาม MOU กับญี่ปุ่นนะคะเป็นการลงนามกันระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของทั้งสองประเทศนะคะและจะมีนายกไทยและก็นายกญี่ปุ่นเป็นสักขีพยานอีกหนึ่งฉบับค่ะก็คือบันทึกความเข้าใจหรือว่า MOU ในการส่งเสริมธุรกิจและการลงทุนของไทยในญี่ปุ่นนะคะเป็นการลงนามกันระหว่างเจโทรนะคะหรือว่าหอการค้าญี่ปุ่นร่วมกันกับทางกกรนะคะหรือว่าคณะกรรมการร่วมเอกชน3สถาบันของไทยซึ่งเดินทางไปด้วยแล้วก็จะลงนามกันนะคะนอกเหนือจากการเป็นสักขีพยานในการลงนาม MOU สำคัญ2ฉบับค่ะนายกรัฐมนตรีเองก็จะพบปะหารือนะคะกับทางภาคเอกชนที่เป็นบุคคลสำคัญนะคะหรือว่าหน่วยงานองค์กรสำคัญของญี่ปุ่นอีกด้วยทั้งทางฝั่งของสภาผู้แทนราษฎรนะคะหรือว่าสสของญี่ปุ่นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองการบริหารประเทศพูดคุยกับประธานสมาพันธ์ธุรกิจญี่ปุ่นนะคะแล้วก็จะไปเจอกับผู้บริหารระดับสูงที่เป็นองค์กรเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนะคะในแง่ของประธานสมาพันธ์ธุรกิจญี่ปุ่นนั้นน่าสนใจนะคะ สมาพันธ์ธุรกิจญี่ปุ่นนะคะหรือว่าไคดังเรนนี่เป็นการรวมเอากลุ่มที่เป็นกลุ่มการค้ากลุ่มแบรนด์กลุ่มสินค้าสำคัญสำคัญหรือว่าผู้ประกอบการยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นมาอยู่รวมกันนะคะการเข้าไปพบปะหารือก็น่าจะสร้างสัมพันธภาพที่ดีในแง่ของธุรกิจนอกจากนี้จะพบกับประธานของ Japan Thailand Business Forum ด้วยนะคะรวมไปถึงผู้บริหารระดับสูงจากบริษัทเอกชนญี่ปุ่นใหญ่ๆต่างๆนานาที่ต่างก็เคยมาลงทุนในไทยนะคะแบรนด์ใหญ่ๆอย่าง Honda วันนี้เองก็น่าจะได้พบปะหารือแล้วก็พูดคุยกันด้วยค่ะนี่คือภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะคะในการที่จะไปกระชับความสัมพันธ์ญี่ปุ่นเคยส่งผู้แทนมาไทยเมื่อประมาณเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะรอบที่มาครั้งที่ผ่านมานั้นแสดงความจำนงอย่างชัดเจนว่าสนใจนะคะที่จะลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของไทยโครงการบริหารจัดการน้ำรวมไปถึงโครงการรถไฟรางคู่และก็ว่าไปถึงโครงการทวายที่พม่าด้วยนะคะสิ่งนี้ล่ะค่ะน่าจะเป็นสัญญาณสะท้อนนะคะว่าความร่วมมือในทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การเจรจาผลประโยชน์ในแง่ของเศรษฐกิจระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนั้นจะเข้มข้นขึ้นอีกนะคะ